รุ่นยังอันนี้เบิร์นด้วยฮะไอ้หน่วยมันน้องพี่น้องเลยน้องป่าได้โทรศัพท์เรียบร้อยหวานแววเลยเขตมันเนาะตั้งเฟซตั้งไลน์เรียบร้อยหรือเปล่าเออบ่ต้องลิเนาะมีแต่เบอร์กับพ่อแหละเนาะโดยบอสบ่ายคือเก่ามันเป็นยังไดยังปวดหัวไข้วินหัวอย่างเดียว ไปซื้อนมมาฝ่าอ่ะนมเลยอ่ะเอาไว้อ่ากินอ่าน้องปาอาการยังบดีขึ้นเลยน้ําคือบ่เห็นอันใส่นั้นตุกไว้เนาะบดบ่ยายอโลโซนน่ะยังเนาะมือนแล้วอ สบายดีและสวัสดีเด้อพี่น้องเลยสบายดีสบายดีเนาะสบายดีพ่อแม่พี่น้องบวชซอยู่ในและต่างประเทศเด้อพี่น้องเลยเนาะเมื่อนี้เราก็อยู่ทีเฮื่อนของน้องลูกป,ป่าพี่น้องเลยมาเมื่อนี้เรียบร้อย <c oughs> นำสางเพื่อนเนาะกอกน้ำบาดาลของน้องลูกป,ป่า เรียบร้อยแล้วพี่น้องเลยเนาะโอ้โหโตสุดยอดสุดยอดจวดบาทเดียวพี่น้องเลยมือเดียวเรียบร้อยแล้วเรียบร้อย,ย,บ,อยบาทนี้โบราณยากน้าในเนาะอ่าดีมุกดีใจน้นองเพนในลายามาให้กำลังใจน้องเพิ่นเช่ารายการอ่ามาอ่าทานพนเนาะพี่น้องอาการของน้องเพิ่นเป็นจังได้แน่แล้ว ดีขึ้นแล้วบาเศร้าแล้วบาพี่น้องเลยเบิดน้ำทงนึ่องมาสันพี่น้องเลยเนาะไข่เลือดเหนียวอาการเป็นยังไงเนาะเนาะดีแล้วบอแดดกำลังเปลี่ยงต่างพี่น้องเลยย่างมือเศร้าเนาปะป่ะพี่น้องเลยเนาะไปโอ้ลมนำน้องเพิ่นก่อนไปนั่งว่านั่งจานน้ำเพิ่งไปเบิ่งน้ำเบิ่งในพี่น้องเลยไปพี่น้องเลยเนาะ nóng bà cái nhiệt thế mà ô oh. khi à. nó là ngọt vô bà này thế này nào mười Ừ nhìn thảo kiện đôi sợ bài đi ô à tô bên này đẹp lõi Năm cóc hao sài ngam bỏ Ừ uhm. กินเหอกินยาแล้วบ่นี่กินแล้วกินขา้าวกินน้ำเรียบร้อยเนาะโ,โอ้อาโต้คือเห็นหิวของได้ยังมากอเล่เท,ท,ท,ท่าโทรศัพท์บ่ปฝาตัวของปลาได้โทราศาพัพท์รุ่นยังอันนี้เบิ่งนแล้วฮะไอหน่วยมันห้องพี่น้องเลยน้องปลาได้โทราศัพท์เรียบร้อยหวานแววเลยเขตมันเนาะ ตั้งเฟซตั้งไลน์เรียบร้อยแล้วบ่ก็บ่ได้เออบ่ต้องลิงเนาะมีแต่เบอร์ก็พอแล้เนาะโดยอือบ่สบายคือเก่ามันเป็นจังได๋ยังปวดหัวไข้วินหัวอย่างเดียวนะมอ้วซื้อนมมาฝ่าฮะนมโดยอ่ะเอาไว้

ข่ากิีน้ำนะเพราะหลายมันกินแล้ว,ลวอยู่คนเดียว,วยเป็นไข่เป็นนั่นก็ลำบากแน่นเนาะโดยทางลำบากพิน่นแบบเมื่อทรงรถยังมาโดยยังอันหากระเมือ่อบางเมื่อเศร้านี่เมนเมืม่อทรงลดาทางบ้านพุ่นแบบเฝ้าอย่างได้ลดพิ่นก็เลยเมื่อทรงรถเพิ่นตีรถโดยสารกลับมาอีกเหมืน โดยสบายดีเด <S preach ers> <Không> ้อโดยสบายดีสบายดีทิดอ่องเนาะครั้งแรกได้นี่นะขอทิดอ่องโดยโดยโดยอ่ะมีมีมือหน่อยนึงโดยขอได้ให้น้องนมโดยขอให้น้องเพิ่นบ่สบายด้คอสิเาเป็นวนหัวเพิ่นว่าอเบ่แม่นดีใจได้น้ําใหม่บ่อยังแต่ว่าก็น้องเพิ่นนี่เป็นไข้เลือดเหนียวคือว่าแหละ กะยังทีหลายมื้อหลายวันเพิ่นสิเซาสิหายเนาะดีใจมันกะบ่แม่นที่ว่าคนไข้ล่ะว่าแต่กเนาะน้องไยืดนี่คือกินน้ําน้อยบ่น้ําคือบ่เห็นอันใส่นันตุกไว้เนาะดบ่ยายังยาอโรโซนน่ะยังเนาะเมืแล้วเอากินยาังันต้องยังยายังๆบ่ได้กินอ ทางไอ่ท i̇şte um, sí yes. ี่บลรบกวนเนอะบลรบกวนนะไอ้้ทางเบาของพี่กับทิดน้องเพิ่นสัมผัสต่อเนาะโดยโดยสบายโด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 ยถามถามเพิ่นน้องเพิ่นได้โดยโดยอน้องเพิ่นพักผ่อนแล้วพี่น้องเนาะเนี่อยู่เนี่ยกินเพิ่นนด้นี่ไปเศร้า ในคองดีนะพี่น้องจักกระจันเนาะตัวน้องพ่นอาการยังบ่เศร้าคักพี่น้องเนาะอ้ตัวนี้กินยากินข้าวกินน้ำนะกินเห็ดกินยานะพี่น้องเนาะ อ่ตัวโอ้อยไก่ประสิทธิ์มายยางมาเบิ่งไก่พ่นลกปีกเมื่อนั้นนะบ่เห็นเลยเนาะพี่น้องเนาะไก่ตัวเมเทาวพ่นลกปีกเมื่อน,น่ะเรียบร้อยหนีเรียบร้อยรอดแล้วข่อยาซั่นแล้วว่ะอ่โตัว มากะดีมุกดีใจน้ำน้องป่าเด้อพี่น้องเลยเนาะทางอ่า YouTube ในหลายช่องเพี่น,น,พน้องเลยนเนาะพิ่อนอกมีของติดใหม่ติดมือมาฝากยอนคัมาเป็นห่วงอะไรพี่น้องเลยเนาะเป็นเป็นห่วงน้องลูกป่านะพี่น้องเลยเป็นห่วงน้องลูกป่าแล้วก็อ่า นี่บางมีผู้ใหญ่ใจดีเพิ่นซื้อโทรศัพท์โทรศัพท์เป็นนมเป็นเนยเนาะพี่น้องเนาะมาฝากน้องลูกป่าเพิ่นอามื้อนี้กอ่าพอเดินเห็นนาบ่าวเพิ่นนี่กับเมียนี่เมื่อส่งรถไถยได้พี่น้องเลยเนาะเพิ่นจะฝากนี่เด้อเพิ่นน่ะมาพอดีมาฮอดอ่ากำลังออกเมื่อเนาะกำลังออกเมื่อเพิ่นกอ่าเมื่อส่งรถเม่เท่าพี่น้องเลยเมื่อฮอดอ่าบ้านเพิ่นอยู่ อาสะพอดมาเพิ่นว่าเนาะเพิ่นก็สิตีรถโดยสารกลับมาหาน้องลูกปลาเพราะว่าอาการของน้องเพิ่นยังบ่ดีขึ้นพี่น้องเอ้ยเนาะอาการของน้องเพิ่นยังอ่าเป็นเวียนหัวอยู่่อายงบวบไข่อาการใส่น้ำเกลือแค่ทงเดียวนะพี่น้องเหรอเนาะแล้วก็ทางน้องเพิ่นกนยังยังมีอาการเวียนหัวเวียนหัวปวดห้าอาการ มาเดินมาได้ถามน้อง่นหลายเนาะน้องเ่นพักพดพี่น้องเลยกับประมาณนี้เท่ากับมาดีใจน้ำน้องเพิ่นเนะาะวันนี้กัมีได้โทรศัพท์เรียบร้อยนะพี่น้องเลยอโทรศัพท์น้องก็มีเรียบร้อยแต่ว่าบริษัทเฟดินไลน์นะพี่น้องเนอมีแต่เบอร์โทรเข้าโทรออก อย่างกูอย่างกะมีแต่โทรทางเบอร์เรียบร้อยเลยกิ่งกางหากันอ่าอยู่เรือนบ่นเนาะอยู่สั้นสีเป็นใาเศร้าแล้วบ่พี่น้องเลยมีแต่ว่าโทรหาผู้ดีแหละเพิ่นมีโทรศัพท์กะให้เบาเตียงเพิ่นติดต่อได้ง่ายอ่าเป็นยังมากกัเพิ่นยิ่งตรงหาเบาเตียงเลยผู้เพิ่นมีรถมีรางพาน้องเพิ่นไปหาอ่าคือหายาหาหมอพี่น้องเนาะอ่มืึงเอากัน เดินทางมากับน้องตุไซส,สองคนพี่น้องเลยเนาะทุคำกับเพื่อนมีเวียนไปทางอื่นต่อ,อส่วนตุซิทยังอยู่สวรรค์พี่น้องเลยไปครับอ้ายมาแต่อเมริกาเนาะ,ะทางตุเดนกับมาอัปเดตอาการของน้องปลาจะมาแสดงความดีใจคับเพิ่นเพื่น้น่โอ้ถือว่ารวดเร็วพี่น้องเลยน้ำก๊อกเพื่อนปะไปเบิ้งตุเดนพี่พาพี่พานอ้องย่างไปเบิ้งน้ำเพิ่นก่อนพี่น้องเลยย่างไปเบิ้งน้ำม,มาดาเพื่อนเนาะ โอ้ทางนี้เฮ้สบายดีเด้อทางนี้โดยสบายดีสบายดีสบายดีสาวแก้วน้องตุไซน้ำเนาะลองบังเลยบ่เนี่น่ะลองแล้วลองไรบ่เป็นไรใส่ดีครับบ่ใส่ดีแน่นบ่ลวดเร็วเนาะโดยคือว่าคือนมาใส่ไว้แคบบ่เนาะเขากะว่าอยู่ได้อือว่าน้องเป็นดีใจแล้วเป็นหุ่มแต่เมื่อคืนนีบ่หุ่มมื่อคืนบ่หุ่มมันใส่บ่ เขาเห็นอยู่ใส่กันน่องตุไซวะอันอยู่พ้นสิมบ่เป็นทิศเนาะอยู่พ้นสิมเนาะอันอยู่เฮือนของน่องยังไงน้องโมบ่หน้าบาดานี้มันจะเขาเป็นทิศแต่ยังขุ่นอยู่นะจังว้าข่อยกับปืนเด้อตอนเจาะน้ำข่อยบนบริไปรับศึกเจ้าเออย่นเจ้าปไริไปเนาะแต่ว่าโมเมนอันสมเอาเจาะดอกเขาเปรียบเทียบว่าอันแต่ละมองแต่ละมองพื้นที่นะว่าหน้าบาดานีบางบ่อนี่ก็เป็นทิศกันยัง เป็นขีดตมอยู่ได้เขาโยมขึ้นมาเนี่ยลองมาโยิบมังกันลองโยิบมังกันพี่น้องเลยเรียบร้อยเน้นนาข้างอีเนาะโยมบโชว์ยุ่น้องตัวใส่นี่แน่วแล้วว่าจะตัดคลิปได้หรือเปล่าอืมผิดหนังเฮงอย่างนี้นี่โยมมือเดียวก็ออกมาเนาะ น้อหนีมกดีใจน้ำน้องเพ,พิ่นในลายพี่น้องเลยเนาะได้น้ำบาดาลเป็นที่เรียบร้อยสมว่าอยู่ใกล้ห่มคูนห่มย่อแด้ขำคนูนพี่น้องเลยกระซิบซ้ำใบนี่นึงพี่น้องเนาะนนยุ่มน้่มหนุ่มในกระซิบน้่มใส่น้่มอัดบางเทือ่อะไปมาบ่าท่านนี่กินก็นยังได้เด้น้ำ ทางบอนนี่ยกินบ่นนได้เลยทั้งฝาทั้งคมแบบสัตวเนาะอันนี้เขาก็ถือว,ว่าไวถือว่าจวดแบบเดียวเลยสมกับอ่าเมาเตียงเพิ่นสายจวดอยู่แล้วเนาะไวะเดินทางไปทางใดกับดวนเร็วไปซอยผุซอยคนกับให้ทวงให้ทันเนาะโอเคพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้เฮาก็จะได้โคลตูกรับก่อนพี่น้องเลยเนาะให เรากิดโบได้รบกวนน้องเป็นลายเป็นใดเนาะให้น้องเป็นผักพรให้น้องเป็นพักพรอาการกินคือกินยายน้องเป็นผักพรน้องเป็นมีอาการเวียนเวียนหัวพี่น้องเลยเนาะสำหรับคลิปนี้ตูเด่นกลับก่อนเด้อพี่น้องเลยขอฝากพี่ฝากน้องเป็นกำลังใจให้น้องป่าอยู่โตคนเดียวพี่น้องเลยเมื่อนี้ทั้งนาเบาวเอารถมาส่อทรงแต่ก็ตีรถโดยสารกลับมาหามาเบิ่งอาการมา อยู่น้ำลูกน้ำหลานหนึ่งเขาหนึ่งน้ำแต่งยูดคั่วกินอ่าดูแลก,กันไปสามน้องเพิ่นหั่นแห้งพี่น้องเลยเนาะประมาณนี้พี่น้องเลยตอนคิดมีตัวเ่นไปก่อนสบายดีด้อพี่น้องเลยเนาะสบายดีสบาย